สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดต ลูกผสมน้ำสองตัวนี้นะครับ หลังจากไม่ได้อัปเดตนานนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะขนเริ่มขนหางเริ่มจะเต็มแล้วนะครับ อาจจะแตกๆไปหน่อยนะเพราะว่าฝนตกช่วงนี้ไม่ได้เอาลงมาเล่นดินเลยนะ ส่วนตัวในกรงนี่คือตัวแม่เขานะครับ ตอนนี้อายุประมาณหกเดือนครึ่งแล้วนะตัวตัวนี้ ตัวผู้ตัวนี้ เริ่มสู้ไก่แล้วนะ นี่นะครับ เริ่มกล้าแล้ว แต่ยังไม่ขันนะครับตัวนี้ วันนี้ก็คือฝนแรงนะครับก็เลยมาปล่อยเล่นดินนะครับ เมื่อกี้กินหญ้าไปแล้วตอนนี้ก็พามาเล่นดินตรงนี้นะ ตัวจะเท่าแม่เขาแล้วนะครับ แม่เขาก็ตัวประมาณนี้เลย อาจจะอาจจะท้ายดูไม่ได้หมดนะ เพราะว่า มันเป็นโดนไก่มันตีนะ เดี๋ยวจะโดนมันลบนะครับคลิป อาจจะโดนตัดตัดคลิปหนึ่ง คลิปอาจจะตัดตัดหน่อยนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับ แต่อัปเดตครั้งต่อไปก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่นะ เพราะว่า มันโตช้านะครับ ต้องเข้าใจกันด้วยลูกผสม ผมก็ให้อาหารปกตินะ แต่ไม่รู้ทำไมมันโตช้านะ อาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยได้ปล่อยเล่นดินกินหญ้านะ โอ้ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ